ผู้มีประสบการณ์ทำให้ไม่พอใจ คุณหนูฝีมือของท่านดีกว่าปีก่อนๆ อันนี้ดีนะก็เขานี่แหละหลานที่ไม่กตัญญูเฉินหวังมาขอโทษบรรพบุรุษของตระกูลเฉินไม่คิดเลยตระกูลเฉินของฉันเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงมาหลายชั่วอายุคนกลับมีคนแบบเธอเกิดขึ้นไม่กตัญญูต่อผู้ใหญ่ไม่ปกป้องภรรยาคนที่ไม่เห็นใจลูกหลานยังดีมีลูกแบบนี้เด็กที่มีพรสวรรค์ตระกูลเฉินยังพอมีหวังแกนี่ฉันไม่สนแกพูดอะไรอยู่ฉันบอกแกนะสิทธิการเลี้ยงดูเด็กคนนี้อยู่ที่ฉันซูชิงเหยาแกไม่อยากมีคดีใช่ไหมก็รีบส่งเธอออกมาเถอะถึงจะต้องฟ้องศาลฉันจะไม่ปล่อยมีอวีฉันจะไม่ให้แกทำร้ายเธออีกซูชิงเหยามีอวีเป็นคนที่คุณเจ้าสนใจถ้าคุณเจ้าไม่เจอจะโกรธนะผลที่ตามมาจะไม่ใช่แกคนจนแบบนี้จะรับผิดชอบไหวเหรอจะไม่ให้แกแย่งมีอวีไปอีกฉันจะรายงานแกเดี๋ยวนี้โรงเรียนสอนพิเศษอะไรนั่นให้เจ้าหน้าที่รักษาความสงบตรวจสอบให้ดีพวกคุณทำกับเด็กพวกนั้นยังไง อย่าให้เธอพูดมั่วถ้าครอบครัวเจ้ารู้เข้าล่ะเราก็จบเหตุ หยุดเดี๋ยวนี้คุณนี่นะคุณอยากโดนตีใช่ไหม เก่งมากคุณยายเก่งจริงๆเก่งเกินไปแล้วคุณคุณใช้เวทมนต์อะไร ขยับไม่ได้แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้หรือว่านี่คือในละครใช่ไหมมือจุดเส้นประสาทดอกทานตะวันหรือว่าคุณยายจริงๆแล้วเป็นเทพเจ้าอะไรฉันแค่ทำให้สะดวกสำหรับนักเรียนจำแผนที่จุดฝังเข็มแค่แต่งเรื่องเล็กน้อยไม่มีทางที่มันจะเวอร์ขนาดนั้น อย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันบอกคนข้างหลังคุณถ้าทำผิดกับคนตระกูลเฉินอีกฉันจะลงโทษแน่นอนขอบคุณคุณทวดที่ไว้ชีวิตหยุดอยู่ตรงนั้นคุณลืมแล้วเหรอเอาขยะไปด้วย คุณยายถ้ารู้ว่าคุณมีความสามารถแบบนี้ฉันมั่นใจว่าฉันจะ คุณกับฉันมีสายสัมพันธ์ถูกคุณทิ้งไปนานแล้วถ้าคุณในอนาคตกลับมาอ้างตัวเป็นคนตระกูลเฉินอีกครั้งก็เหมือนกับลายเซ็นนี้ ไม่ใช่คุณย่าผู้สูงวัยที่จริงแล้วฉันยังไม่รีบขอบคุณท่านบรรพบุรุษอีกเหรอความกรุณาที่ให้ชีวิตขยะของท่านบรรพบุรุษฉันเอาไปแล้วไปให้พ้นไป คุณยายที่น่ารังเกียจจริงๆแล้วคิดว่าจะทำกลอุบายเล็กๆได้แม่กลัวเธอจริงๆกล้าขัดขวางเส้นทางทำมาหากินของฉันฉันต้องให้คุณเจ้าน้อยส่งเธอไปยังหลุมศพ คุณย่าเด็กน้อยนี่ไม่ใช่คุณย่านี่คือบรรพบุรุษรีบกราบท่านบรรพบุรุษเมียวเมียวกราบท่านบรรพบุรุษเด็กดีรีบลุกขึ้นเถอะตอนนี้ดีแล้วเด็กก็กลับมาแล้ววันนี้ไปพักที่บ้านฉันเถอะไป คุณย่าผู้สูงวัยจะฟื้นขึ้นมาในไม่ช้า อีกสักครู่ก็จะงง ยังคิดถึงอยู่เลย อย่าขยับ บอกคนข้างหลังเธอ หากทำผิดกับคนตระกูลเฉินอีก ฉันจะลงโทษเธอ คุณเจ้า ก็คือคุณยายคนนี้ ที่แย่งเด็กไป เธอยังพูดอีก พูดว่าอะไร เธอยังพูดอีก จะพูดเรื่องโรงเรียนสอนเสริม ให้เผยแพร่ไปทั่ว ให้ทั้งโลกได้รู้ คุณเอาลูกมาทดลองยา อะไรนะ เธอเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง จะรู้ได้อย่างไร เรื่องที่ฉันทดลองยา ใช่ไหม คุณปล่อยข่าวอะไรออกไป ไม่ใช่นะคุณโจ นี่ไม่ใช่ฉันนะ เป็นอดีตภรรยาของฉัน ดูเหมือนว่าเธอจะสืบค้นพบอะไรบางอย่าง เธอจะรู้ได้อย่างไร พูดสิ ไร้ประโยชน์ คุณสอนพวกเขาตอนนี้มีประโยชน์อะไร ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการจัดการกับผู้ที่รู้ข้อมูล ให้ฉันจัดการ คุณสาม นี่ไม่ใช่ หัวหน้าของเทนไฮไฟแนนซ์ หลิวหยุนเทียน คุณหลิวใช่ไหม ข่าวลือ เขากับคุณโจ เป็นเพื่อนร่วมสำนัก ดูท่าทางของคุณโจที่มีต่อเขา กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องจริง คุณสาม ฉันได้ส่งคนไปหาแล้ว แค่ยังไม่มีเบาะแสอะไร ฉันจะจัดคนเพิ่มให้คุณ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ภายในวันนี้ ต้องจัดการคนให้เรียบร้อย คุณยายคนนี้เก่งจริงๆ ดูอะไรอยู่ หงเต๋อ คุณดูปกเสื้อของคุณสิ ไม่คิดเลยว่าหลังจากผ่านไปหลายปี ฉันยังสามารถพบคุณครูได้อีก คุณครูมักจะกลับบ้าน จะอยู่ที่บ้านเก่าของตระกูลเฉิน อยู่ไม่กี่วัน เตรียมของขวัญใหญ่ เตรียมรถ บ้านใหญ่ที่สวยมาก คุณชอบไหม ถ้าคุณชอบ ฉันจะโอนบ้านหลังนี้ให้คุณ ในวันพรุ่งนี้ บ้านแบบนี้ บรรพบุรุษมีมากมาย คุณทวดเราไปกันเถอะ บ้านใหญ่แบบนี้ เราไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวได้ นี่คือบ้านของเรา คุณทวด อย่ามาล้อเล่นกับฉันเลย ฉันแต่งงานเข้าตระกูลเฉินมาหลายปี ฉันรู้ดีว่ามีทรัพย์สมบัติกี่อย่าง จะมีบ้านดีขนาดนี้ได้อย่างไร เราไปกันเถอะ ใครอยู่ข้างนอก ใครหง ขอโทษนะ รบกวนแล้ว คุณหนู ท่านกลับมาแล้ว ข้ารับใช้ ยินดีต้อนรับคุณหนูกลับบ้าน ผ่านไปหลายปีแล้ว ที่นี่ยังสะอาดเหมือนเดิม เหมือนกับที่ฉันจำได้ ฟู่เซิง คุณตั้งใจทำมาก ฟู่เซิงควรทำ เชิญนั่งเถอะ นี่ไม่ใช่ของกลุ่มจินอยู่ เจ้าตงเหรอ ชิงเหยา คุณก็รู้จักเขาเหรอ เขามักจะปรากฏในข่าว แม้แต่ในหนังสือเรียนของเมียวเมียว ก็มีรูปถ่ายตอนเขายังหนุ่ม ถึงกับมีรูปถ่ายของคุณกับเขา พวกเขาสี่คน สามารถถ่ายรูปกับคุณสาวได้ นั่นคือเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา เมื่อปีนั้น พวกเขาสี่คนล้วนเป็นศิษย์ที่มีชื่อของคุณสาว คุณดูสิ คนโตชูซานเหอ คนที่สองหลี่ไปเหนียน คนที่สามหลิวหยุนเทียน คนที่สี่เจ้าหงเต๋อ เหล่านี้ล้วนเป็นคนดังของเทียนไห่ เจ้าหงเต๋อนั่งอยู่ในตำแหน่งผู้นำในอุตสาหกรรมอาหารของหลงกัว หลิวหยุนเทียนครองอำนาจการเงินของหลงกัว สมาชิกของสองสถาบัน ลีไปเหนียนเป็นหัวหน้าทางวิชาการของหลงกัว ชูซานเหอยิ่งเป็นรองประธานของหอการค้าในหลงกัว อิทธิพลกระจายไปทั้งในและต่างประเทศ คนเหล่านี้กลับเป็นศิษย์ที่มีชื่อของท่านยาย มันเป็นไปไม่ได้ ถ่ายรูปกันเถอะ แต่ตอนนี้สิ่งของยังอยู่แต่คนเปลี่ยนไปแล้ว คุณสาวคุณนะ รูปลักษณ์ของคุณ สูงเหมือนภูเขาและยาวเหมือนน้ำ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อปีนั้นบ้านเฉินของฉัน ถูกคนเลวทำร้าย ฉันก็ถูกบังคับ หลบซ่อนในป่าเพื่อรักษาบาดแผล จนถึงวันนี้ บาดแผลของฉันดีขึ้นมากแล้ว แต่ทุกครั้งที่ค่ำคืนมา พลังภายในยังรู้สึกติดขัด ไม่สามารถใช้ได้ ดังนั้นฉันจึงต้องกลับเข้าสู่โลกเพื่อค้นหาโอกาส แม่ ท่านบรรพบุรุษช่วยด้วย เธอยังวิ่งอยู่ อย่าวิ่งหนี จะวิ่งไปไหน เมียวเมียว ยังวิ่งอยู่ คุณผู้หญิง จะให้ไปเรียกคนมาหรือเปล่า เรื่องเล็กน้อยฉันจะจัดการเอง เมียวเมียว หยุดอยู่ตรงนั้น เฉินหวัง เธอหามาที่นี่ได้ยังไง ซูชิงเหยา ฉันบอกว่าไม่เจอเธอที่ไหนเลย ที่แท้ก็วิ่งมาที่นี่ ฉันบอกเธอ วันนี้คุณเจ้าน้อย เจ้าน้อย พาคนมาหาฉัน มาหาเธอด้วยกัน ถ้าเธอมีสติ พาเมียวเมียวไปด้วย กลับไปกับฉัน รีบไปให้พ้น ระวังคุณยายจะจัดการเธอ คุณยาย เรียกได้สนิทเลยนะ ฉันบอกเธอ ฉันเป็นคนที่ ลูกหลานของคุณยาย เธอ แค่เป็นคนนอก ไม่ใช่ ท่านบรรพบุรุษเคยพูดไว้ คุณเป็นคนเลว เขาไม่รู้จักคุณ เขารู้จักแค่ฉันกับแม่ หุบปากซัก วันนี้ฉันโชคร้ายจัง ทั้งหมดเป็นเพราะคุณ มองฉันสักครู่ จะจัดการกับคุณยังไง เสียงดังอะไรกันอยู่ ยังไม่รีบพาพวกเขาสองคน กลับไปให้ได้ รายงานให้สามปู่ทราบ เมียวเมียว รีบไปหาบรรพบุรุษ อยากจะไป หยุดเธอไว้ให้ฉัน ขึ้นมาให้ฉัน ขึ้น ใครให้ความกล้าคุณ กล้ามาที่นี่เลยเหรอ ถ้าคุณมีสติ ก็รีบไปซัก อย่าให้ฉันต้องลงมือเอง ท่านยาย เมียวเมียวนั้นคือ คนที่ตระกูลโจผู้มั่งคั่งต้องการ ท่านสู้เขาไม่ได้หรอก ตระกูลโจหงเต๋อ ไม่ผิด ถ้าท่านรู้แล้ว ก็รีบหลีกไปซัก ให้เราพาเธอ แม่ลูกสองคนไป ฉันเห็นว่าท่านเป็น ท่านยาย ฉันขอร้องแทนท่าน ให้พวกเขาไว้ชีวิตคุณ หลบไป เรื่องตลก ฉันจะสั่งสอนคุณที่เป็นลูกไม่กตัญญู ยังต้องไปสั่งสอน เจ้าหนูโจหงเต๋อคนนั้น ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง กล้าพูดแบบนั้นได้ยังไง ให้คนบ้าแก่คนนี้ มัดเขาไปด้วยกัน ฉันจะดูให้ได้ เขาจะสอนบทเรียนคุณปู่ของฉันยังไง คุณทวด ฉันได้เตือนทุกอย่างที่ควรเตือนแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณเลือกเอง จัดการกับฉัน คุณทวดรีบไปเถอะ ฉันจะขวางพวกเขา พอแล้ว นึกถึงปีนั้น ตอนที่ศัตรูบุกเข้ามา คนหลายร้อยคนล้อมบ้านเฉินของฉัน ฉันไม่แม้แต่จะกระพริบตา ตายกันจนจะถึงจุดจบแล้ว ยังมาพูดเรื่องไร้สาระอยู่เลย จัดการกับฉัน ตอนนี้ท้องฟ้ายังไม่มืดสนิท พลังภายในของฉันกลับเริ่มขึ้นแล้ว รู้สึกถึงการอุดตันแล้ว ดูเหมือนว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาใช้พลังบ่อยทำให้บาดแผลเก่ากลับมา ฉันยอมรับ คุณมีความสามารถอยู่บ้าง ถึงอย่างนั้น พื้นฐานของตระกูลโจ ก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเปรียบเทียบได้ ถ้ารู้ตัว ก็ให้เดินตามฉันมาเถอะ เพื่อไม่ให้ต้องเจ็บตัว คุณคือทายาทของโจหงเต๋อ ให้หน้าแต่ไม่รู้จักอาย ชื่อของคุณปู่ของฉัน ก็เป็นคุณที่สามารถเรียกได้ตรงๆ พื้นฐาน ขยะ จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ คุณ คุณคือปีศาจแก่ตัวไหน ฉันคือใคร เจ้าหงเต๋อจะบอกคุณด้วยตัวเอง ถ้าคุณยังรบกวนอีก อย่าโทษฉันที่ไม่เห็นใจ จะไม่เกรงใจคุณ คุณบาดเจ็บแล้ว ไม่ดี พลังภายในของฉันหายไป ฉันก็พูดแล้ว ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ที่แท้ก็แค่แกล้งทำ ยังกล้าทำตัวใหญ่โตอีก ครูฉัน ฉันจะส่งคุณไปพบยมทูตเดี๋ยวนี้ ยาย ของเก่า ไปตายซะ ชิงเหยา แม่ ชิงเหยา ของเก่า คุณเมื่อกี้ไม่เก่งมากเหรอ ทำไมตอนนี้ถึงไม่ไหวแล้ว กล้าขัดขวางฉันเจ้าหวานไฉ ฉันจะให้คุณรู้ว่าความตายยังดีกว่าชีวิตคืออะไร ชีวิตยังไม่ดีเท่าตาย คุณกล้าทำร้ายเธออีกไหม ทั้งตระกูลเจ้า จะต้องมีชีวิตที่แย่กว่าตาย ถ้าฉันเป็นคุณ ก็ให้ติดต่อเจ้าหงเต๋อทันที เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องใหญ่ ของเก่า ตายใกล้เข้ามาแล้ว ยังกล้าพูดแข็งอีก ฉันจะดูให้ได้ แกนี่ไม่มีอำนาจไม่มีอิทธิพลเลยนะ อะไรทำให้กล้ามาท้าทายตระกูลโจ ไอ้บ้า แกทำอะไรลงไป คุณปู่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ คุณปู่ นี่นี่ ฮงเต๋อไม่มีการสอนที่ถูกต้อง ขออภัยคุณครูด้วย ดังนั้น ทุกอย่างที่คุณทวดพูดเป็นความจริง ลำดับที่สี่ ฉันไม่คิดมาก่อน แกที่เป็นคนรักษากฎระเบียบที่สุด กลับสอนให้มีลักษณะเช่นนี้ ลูกหลานที่มีจิตใจไม่บริสุทธิ์ อุ๊ยคุณปู่ แกรบลุกขึ้นเถอะ แกจะให้ได้ยังไง ผู้หญิงแก่คนนี้นี่ลงไปทำไม ถ้าคนอื่นเห็นแบบนี้ ตระกูลโจเราจะเอาหน้าตาไปไว้ที่ไหน แกรบลุกขึ้นเถอะ แกเข้าใจอะไร ยังไม่รีบนีลงไปอีกเหรอ โค้งให้คุณครูและขอโทษ ไอ้แก่ไม่ตายคนนี้ สับสนแล้วใช่ไหม ชีวิตนี้ไม่เคยแต่งงาน และไม่เคยคิดด้วย ใครจะเป็นผู้สืบทอด ฉันก็ต้องใช้ความพยายามมาก ถึงยอมรับเขาเป็นคุณปู่ เขาทำแบบนี้เพื่อ ผู้หญิงแก่คนนี้รักษาตัวเหมือนเพชร อุ๊ยคุณยาย เมื่อกี้คือหลานชาย มีตาแต่ไม่รู้จักไทซาน กลับไม่รู้จักคุณยาย คุณยายโปรดรับการคารวะจากหลานชาย อ้าวคุณพูดอะไรอยู่ คุณปู่ หลานชายทำทั้งหมดนี้เพื่อคุณนะ หลานชายทำทุกอย่างนี้ ทั้งหมดเพื่อให้คุณกับคุณยาย กลับมารวมกันอีกครั้ง ทำไมล่ะ อย่างไร ฉันยังต้องขอบคุณคุณ เสนอราคาสูง ซื้อทายาทของตระกูลเฉินไป ชั่วคราว เจ้าหวานไฉ ใครให้ความกล้าหาญขนาดนี้กับคุณ กล้าซื้อขายเด็ก และยังเป็นทายาทของตระกูลเฉิน คุณปู่ถูกใส่ร้าย อะไรคือการซื้อขายคน หลานชายแค่เปิด โรงเรียนสอนเสริม ดูเด็กคนนี้มีคุณสมบัติดี อยากพาเธอไปศึกษาต่อ ไม่คิดว่าคุณจะมองคุณยาย เธอก็เข้าใจผิดฉันแล้ว ศึกษาต่อ แต่ทำไมฉันได้ยินว่า เป็นการทดลองยา และเด็กที่ถูกซื้อไปแบบนี้ ไม่ใช่แค่เหมียวเหมียวคนเดียว ทดสอบยา คุณกล้าจริงๆ คุณถึงกับทำแบบนี้ เรื่องที่ทำลายความถูกต้อง คุณปู่หลานทำทุกอย่างนี้ แต่เพื่อการพัฒนาของกลุ่มจินอยู่ นอกจากนี้ พ่อแม่ของเด็กคนนั้น ต่างก็มีความสุขที่ส่งเด็กมา เรื่องที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ฉันนี่ พูดพล่อย ก็เพราะมีคนอย่างคุณ เด็กที่ไม่มีความผิดเหล่านั้น ถึงจะได้รับบาดเจ็บ ทำบาปจริงๆ คุณครูโปรดให้อภัย เป็นความผิดของฉัน ให้สิ่งที่ไร้สาระนี้มีโอกาส ทำเรื่องที่ทำลายความถูกต้องนี้ ฉันจะเรียกคน ส่งเด็กๆกลับบ้าน จัดการเรื่องต่อไปให้เรียบร้อย จะไม่ให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บอีก ลำดับที่สี่ ผ่านไปหลายปีแล้ว ทำไมคุณถึงไม่มีความก้าวหน้าเลย คุณคิดว่า คนโง่แบบเขา จะสามารถทำเรื่องนี้ลับหลังคุณ ทำเรื่องแบบนี้คนเดียวได้ไหม คุณหมายความว่าอย่างไร ฉันไม่เข้าใจ ส่งคนไปตรวจสอบค่าใช้จ่ายของเขา เคยเห็นคนแบบไหน รีบพูดมาไม่อย่างนั้น คุณปู่ ผมผิดเอง หลานก็ถูกบังคับเหมือนกัน คือคุณลุงสาม คือคุณลุงสามที่บังคับให้ผมทำแบบนี้ หลานก็ไม่อยากทำหรอก อะไรนะ คือคุณลุงสาม คือหลิวหยุนเทียน หลิวหยุนเทียนบังคับให้ผมใช้ เด็กจากโรงเรียนสอนเสริมมาทดลองยา พูดว่า ถ้าเกิดเรื่องขึ้น ก็จะบอกว่าเป็นเพราะกิน ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจินอยู่ อาหารเป็นพิษ คุณกล้าร่วมมือกับคนภายนอกได้ยังไง